ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลเช่นเคยนะคะแม่แม่ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ4 วันแล้ว3 วัน4 วันแล้วนะคะ ที่แม่เขียวของเราสตาร์ทไม่ติดวันนี้ ดันยังไงก็ดันไม่ได้นะคะ ไปหาร้านซ่อมก็ไม่มีไปเจอคุณตานะ คุณตาท่านมีรถไถนะคะท่านก็เลย จะมาช่วยนะคะ นี่นะคะแม่แม่ โอ้ยนะคะ วันนี้น่าจะได้เข้าร้านเลยนะคะแม่ แม่เขียวงอแงนะคะวันนี้ นี่นะคะ ส่วนสีนวลก็อยู่ตรงนี้นะสีนวล สีนวลกับซอยบ่ได้แล้วนะคะแม่แม่วันนี้สีนวลก็ช่วยไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนกับสตาร์ทไม่ติดเลยไม่มี เหมือนกับว่าไม่มี ไม่เหมือนทุกวันเนาะแม่แม่ไม่เหมือนทุกวันทุกวันแค่เราดันนิดเดียว ดันนิดเดียวก็ติดนะคะแต่ว่าวันนี้นี่คือทำยังไงก็ไม่ได้นะคะ ดันตั้งแต่เช้านะ <laughs> เหนื่อยหอบเลยนะแม่แม่เออนะคะนี่ รอลุ้นดูว่าจะติดไหมรอบนี้นะคะแม่แม่ ดีที่เราพักใกล้บ้านนะคะก็เลย ไปหาช่างเพนว่ามีช่างอยู่แถวนี้นะคะแต่ว่าช่างบอกว่าไม่มีเหมือนกับ ที่ชาร์จแบตนะคะ อีก เป็นน่าจะเป็นเริ่มเป็นตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงเที่ยงเนาะเพราะว่าเมื่อวานตอนที่เราสตาร์ทออกมาพ่อควานบอกว่า ระบบเหมือนกับระบบไฟไม่ค่อยจะดีนะคะ อ่ะ ขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานนะพ่อควานจะเป็นคน สตาร์ทว่าจะติดอีกไหมนะคะแม่แม่ โอ้ยนะสาธุขอให้ติดด้วยเถิดนะคะแม่แม่
เอ้าอ้าย
โอ้ติดแล้วติดแล้วพ่อเบรก นะคะ คุณตาบอกว่าติดแล้วคือติดง่ายแท้เพิ่นว่านะคะแม่ติดง่ายนะคะแต่ถ้าแรงแรงถึงน่ะติดได้ง่ายนะแต่ว่าถ้าแรงไม่ถึงนี่คือว่ายังไงก็ไม่ได้นะคะ ติดแล้วนะคะแม่แม่ โอ้ยทีมงานพักจนน่าเมื่อยนะพ่อใหญ่ก็บ่มาแต่เช้าเพิ่นว่าทีมงานไปหานะไป หาคุณตาคุณตากำลังสิออกไปหน้าพอดีนะคะไปหาช่าง พอดีไปบอกคุณตาพอดีนะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ช่วยทีมงานมาในวันนี้นะคะโอ้ย สีนวลก็สิได้ไปหาคะแนนต่อนะคะแม่ โอ้จนหอบขึ้นนะคะแม่ๆเหนื่อยทั้งวันนะคะ <laughs> เหนื่อยตั้งแต่เช้าเลยตื่นขึ้นเช้านะ ไม่รู้เป็นอะไร2 วัน2 วันหรือ3 วันแล้วนะคะที่แม่เขียวของเรางอแงอีกแล้วนะคะ คราวนี้น่าจะได้เปลี่ยนแบตจริงๆ
ก็ต้องไปเช็คระบบไฟนำ ตอนนี้หมู่แอร์หมู่ไฟอันนี้ก็
ขาดหมดเลย
เบิดเลย
ต้องได้เข้าไปเช็คระบบไฟด้วยนะคะแม่ๆทั้งแอร์ทั
ก็
้งไฟระบบไฟ
ไฟเลี้ยวหมู่ไฟดีบ่ติดพอมาติดบัดนี้ก็
หลีนะ
มาติดนั่นอยู่ ตอนนั้นไฟรีบ่ติด
เป็น
ติดไฟมันก็ติด พอเฮ็ดติดแล้วบัดนี้หมู่แอร์หมู่ไฟอันอย่างอื่นไปหมดเลย บ่ฮู้ว่าต่อผิดต่อถูก
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะแม่ๆ ปวดหัวเลยนะแม่ๆ
เดี๋ยวอาการ
คะแนนยิ่งหายากอยู่นะ
ว่า
ฮะ
เขาหาคะแนนบ่
โมโหแล้วมันสิถ้าจอดอีกสิสตาร์ทติดอีกบ่ส่ำนั้นน่ะ ผู้การถามว่าจะเข้าหาบ้านหรือหาคะแนนหรือเปล่านะเพราะว่าสตาร์ทติดแล้วแต่ ก็ไม่แน่ใจว่าเรา ดับเครื่องแล้วเขาจะสตาร์ทติดอีกไหมนะคะแม่ๆ โอ้ยเหนื่อยละแม่ๆ ทีมงานว่าเอ็นทองขึ้นเลยนะคะ ดันจักมือแล้ว2 มือ3 มือแล้ว3 มือนี่บ่
3มื้อนี้
3 วันนี้นะคะแม่ๆ ค่ะนะคะฝากนำคณะฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็จะขออนุญาตแม่ๆจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะ
เสีย
ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ